ในประเทศไทยซึ่งเป็นประเทศเขตร้อนนะคะ เราจะพบโรคเกลื้อนมากกว่าคนในกลุ่มของประเทศที่เป็นฝั่งยุโรป หรือว่าประเทศที่ไม่ได้อากาศร้อนเท่าเรานะคะ เช่นเดียวกับโรคกลาก ซึ่งเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อราเหมือนกัน ก็จะพบมากในประเทศเขตร้อนมากกว่าค่ะ โรคกลากและโรคเกลื้อนต้องบอกว่าเป็นคนละโรคกันเลยนะคะ โรคเกลื้อนไม่ใช่โรคติดต่อ เกิดจาก normal flora หรือว่าเชื้อราที่มันอยู่บนผิวหนังของคนปกติอยู่แล้ว แล้วมันถูกกระตุ้นด้วยความร้อน ถูกกระตุ้นด้วยเหงื่อที่ออกมากขึ้น บางคนที่ภูมิคุ้มกันที่ต่ำลง หรือว่ายาบางชนิดทำให้เกิดโรค ลักษณะของโรคเกลื้อนเนี่ยจะเป็นเหมือนเป็นวงๆ มีหลายหลายสีตั้งแต่สีขาว สีแดง สีน้ำตาล แล้วพบขุยอยู่รอบๆ ในขณะที่โรคกลาก โรคกลากเนี่ยเกิดจากเชื้อโรคเชื้อรากลุ่มเดอร์มาโตไฟต์ซึ่งติดจากคนที่เป็นโรค ติดจากสัตว์ และติดจากพื้นดินพื้นทรายได้ ลักษณะของโรคกลากเนี่ยติดได้ตั้งแต่ผิวหนัง ผมและเล็บที่ผิวหนังเนี่ยก็จะเห็นว่าเป็นวงวงนูน สีแดง ขอบขอบวงเนี่ยบางทีมีขุยอยู่รอบๆได้ ถ้าเป็นการติดเชื้อที่บริเวณเล็บเนี่ยเล็บก็จะมีลักษณะที่หนามากขึ้น หรือการติดเชื้อที่บริเวณผม ผมก็จะมีหักแหว่งร่วงเป็นหย่อมนะคะ แล้วก็อาจจะพบขุยขาวๆบริเวณหนังศีรษะได้ คนไข้ที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคเกลื้อนนะคะ เนื่องจากโรคเกลื้อนเกิดจากความร้อนความชื้น เพราะฉะนั้นคนที่เสี่ยงก็คือคนที่มีเหงื่อออกเยอะ วัยรุ่นถึงวัยกลางคน รวมทั้งคนที่อาจจะใช้ยาบางประเภท เช่น ยากลุ่มสเตียรอยด์หรือว่ายากดภูมิคุ้มกันบางอย่างนะคะ ก็จะทำให้กลุ่มคนพวกนี้เสี่ยงต่อการเป็นโรคเกลื้อนมากขึ้น ในขณะที่โรคกลากเป็นการติดเชื้อจากภายนอก เพราะฉะนั้นเจอได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นอะไรมาคะ
อ่าเป็นผื่นครับ
อ๋อ เป็นตรงไหนบ้างคะ
เป็นที่แขนนะครับผม
เป็นมานานแค่ไหนแล้วคะ
ประมาณเดือนหนึ่งครับ
ได้ใช้ยาหรือว่าได้ทำการซื้อยาอะไรมาทาเองก่อนบ้างไหมคะ ยาที่คนไข้ควรหลีกเลี่ยงคือยากลุ่มสเตียรอยด์ค่ะ เพราะว่าอย่างที่บอกยากลุ่มสเตียรอยด์กระตุ้นให้เกลื้อนเป็นมากขึ้นได้นะคะ รวมทั้งยากลุ่มสเตียรอยด์เนี่ยก็จะกระตุ้นให้กลากเนี่ยเป็นมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ